Mind&Nat
นี่ชายก็สั่งของไว้สั่งไว้ตั้งหลายวันแล้วยังไม่มาสักทีน่ะอืมชายก็สั่งตุ๊กตาที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้เลยแหละทุกคนพอจะเดาออกหรือเปล่าว่าชายก็สั่งอะไรน่ะตอนนี้มันฮิตมากๆเลยนะเอะแต่บอกใบให้ก็ได้มันเป็นสีโอ้โอไม่ใช่สีฟ้าชายก็จะบอกว่ามันคือเจ้าบลู เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่ใบ นี่คือบอกของจริงเลยชายก็สั่งเจ้าปูแต่ว่ามันไม่ใช่สีฟ้า มันดีกว่าสีฟ้า เอ๊ะ นั่นไง มีรถส่งของมาพอดีเลย
เอ่อสวัสดีครับ เออวันนี้ผมเอาของมาส่งอะครับใช่คุณชายเกิลหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ตุ๊กตาใช่ไหมตุ๊กตาใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอขอแป๊บหนึ่งอยู่ท้ายรถอ่ะเดี๋ยวฉันไปหยิบแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอเคเลยค่ะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเห็นแล้วว่าตุ๊กตาของชายก็จะตรงปกหรือเปล่าน่ะ
ตัวมันใหญ่นิดนึงนะจ๊ะหนู
โอ้ยลุ้นมากเลย
รอรอแป๊บหนึ่งตัวมันใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยเออ
เอ๊ะ
โอ้โหตัวใหญ่เอ้ยกว่าจะออกจากรถได้
เอ้ย
นี่นี่นี่ตัวนี้
เย้ยน่ารัก
เอ้ย ตัวใหญ่แต่ว่ามันเบาอ่ะดูสิมันมีลูกโป่งมาด้วยมาจากบริษัท World Corporation เลยนะตัวนี้นะคุณหนู
โอ้ของทุกอย่างค่อนข้างจะผลิตมาจาก World Corporation ทั้งนั้นเลย โอ้ยน่ารักน่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้น่ารักมากเลยใส่ถ่านไปสี่ก้อนทางบริษัทใส่ถ่านให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคุณหนูงั้นเดี๋ยวฉันขอไปส่งบ้านอื่นต่อนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้นี่แหละทุกคนตัวที่ชายเก้ารอน่ะ โอ้เออเออคุณพี่เขารีบขับไปอย่างไวเลยไม่รู้ทำไมรีบขนาดนั้นสงสัยต้องรีบไปส่งหลายบ้านแล้วกลัวไม่ทันเวลาแน่ๆเลยน่ะ ว้าว มันน่ารักมากเลยนี่มันเหมือนเจ้าบลูแต่ว่ามันเป็นสีเหลืองน่ะโอ้ยแถมมีลูกโป่งมาด้วยโอ้ยแอบตรงปกอยู่นั้นเนี่ยเอ้ยชายก็ว่าอย่างนี้ต้องตามบันนี่มาดูแล้วแหละโอ้ยแต่เดี๋ยวขอชายก็เออสำรวจความเสียหายก่อนเพราะว่าชายก็สั่งมาแล้วก็ยังไม่ได้เช็คของเลยน่ะเอ๊ะตืดตืดตืดโอ้เรียบร้อยดี
เอ๊ะมีใครพูดอะไรเจียวจ้าวหน้าบ้านแฮะเปิดประตูไปดูซิ
ตัด เย็บดีโอ้ยดีมาก
อุ้ยไอ้นั่นตัวอะไรน่ะโอ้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 ตุ๊กตาตัวใหญ่
เอ๊ะ
ซื้อมาให้บันนี่เหรอชายแก้วโอ้มันน่ารักมากเลยนะเนี่ยตัวอะไรนะ
เออมันเป็นเจ้าบลูที่เป็นสีเหลืองน่ะ
ว้าวเจ้าบลูสีเหลืองมันก็ไม่ใช่เจ้าบลูสิมันต้องเป็นเจ้า Blue-Yellow
แอนเรียกว่าเจ้า Blue-Yellow ก็ได้ นี่ตอนแรกฉันว่าฉันจะไปตามเธอนะเธอเออทำไมเธอออกมาก่อนนะเธอได้ยินเสียงฉันเหรอ
โอ้แล้วมีลูกโป่งด้วยนะ ใช่เจียวจ้าวตั้งแต่เช้าเลยชายเกิล
โอ้ยก็ฉันตื่นเต้นนี่นามันออกจะน่ารัก เธอว่ามันน่ารักไหมน่ะ
อืมฉันว่าไม่น่าจะเหมาะกับเธอเท่าไหร่นะให้ฉันดีกว่าแง
โอ้ ไม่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 นะไม่นะมันนี่เอ้ยมันอยากอยู่บ้านฉันเธอลากไม่ไปหรอก
แง่มามันนี่ดีกว่าเออไม่ไปจริงด้วย
เอ๊ะมันไม่ไปหรอกมันอยากอยู่บ้านฉัน
โอ้แย่เลยงั้นไว้บ้านชายเกิลก็ได้ ว่าแต่มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยหืม
เห็นเขาบอกว่าใส่ถ่านมาสี่ก้อนนะผลิตจากบริษัท Doctor World Corporation
กดปุ่มซิ กดปุ่มซิ ไม่เห็นเดินเลยแฮะ
ใช้ก็ว่ามันน่าจะเดินได้นะ
อืมมันนี่ว่าพังแล้วแหละชายเกิลต้องไปเคลมเอานะที่ World Corporation น่ะ
เอ๊ะเพิ่งซื้อมาใช้ก็ก็เช็ครอบๆดูมันก็ดูเออทุกอย่างปกติดีหรือว่าระบบกลไกข้างในมันพังเนี่ย
เธอมีคู่มือไหมเนี่ยเขาได้ให้คู่มือปะ
เอ้ยมีแต่มือฉันนี่แหละไม่มีคู่มือน่ะ
โอ้แย่เลย แต่มันนี่ลองเคาะเคาะดูซิเผื่อมันเป็นสนิมเคาะเคาะเด้งเด้งสิอืมโอ้โอ้นั่นไงเครื่องติดแล้ว
เออเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เออเมื่อกี้มันอาจจะ
แล้วโอ้
ขัดขัดอะไรสักอย่างอยู่น่ะ
ใช่ใช่ใช่เครื่องติดแล้วชายเกิลเคาะอีกทีดิเดเดเด
เอ๊ะ
ว้ายมันยกบันนี่ทำไมเนี่ยโอ้ย
ยืยเออเออ เออเออเออ เอ เอ้า เออบันนี่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เธอเธอโดนมันช็อตหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไรน่ะ
ไม่รู้แฮะไม่ทันตั้งตัวเลยชายเกิลแอะ เอ๊ะชายเกิลฉันว่ามันน่าจะพังแล้วนะเมื่อกี้มันตบฉันใหญ่เลยนะ
ฉันว่ามันน่าจะมีอะไรขัดข้องทางเทคนิคแน่ๆเลยนะในตัวมันน่ะเดี๋ยวสิ
ดูสิ ดูสิมันเอ๋อใหญ่เลยดูดิเดินชนต้นไม้เดี๋ยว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 ใหญ่เลยเนี่ยชายเกิลเธอไป
เอ้ ย
จัดการสิฉันไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่แล้ว
ฉันว่ามันน่าจะค้างนะระบบมันน่ะเอ๊ะฉันลองยก
เออมันน่าจะลวนๆแฮะวันนี้ก็ว่างั้นนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะปิดตัวเองมาได้ดูดิ shutdown ไปแล้ว
เอ๊ะมันยังเดินได้อยู่ไหมเนี่ย เอ๊ะใช่ก็ว่าเอ๊ะไหนลองเคาะเคาะ เอ๊ะไม่เดินแล้วน่ะบันนี่ฉันว่ามันพังเออเพิ่งซื้อมา
โอ้พังแล้ว ต้องเอาไปเคลมนะ
ใช่ใช่ใช่เพิ่งได้วันนี้วันแรกฉันว่าต้องรีบไปเคลมเลยเดี๋ยววันเคลมหมดอายุ
อืมจริงด้วยชายเกิลยกไปเลยไป
ไปไปไปเขาบอกว่าผลิตจากบริษัท World Corporation น่ะไปไปไปบันนี่
อ่ะเดี๋ยว
เออไปอุ้ย
ฉันไม่สงสัยเลยว่าทำไมมันถึงพังถ้าผลิตจาก World Corporation อะพังแน่นอน บริษัทด็อกเตอร์นี่
เอ๊ะก็ใช่นะ
โอ้แย่เลยถ้างั้นต้องยกไปเคลมแล้วฉันต้องมายกให้ชายเกิลเนี่ยนะ
ให้ฉันฝากหน่อยสิ
อืมต้องรีบไปเคลมเลยอาการเนี้ยฉันว่าเริ่มร่อเร่ร่อเร่แล้วชายเกิลโอ้มันหนักมากเลยฮะ
โอ้
อาการนี้ร่อเร่มากปะนี่บอกเลย
เอ๊ะเอ๊ะเออ
อ้า วจะวิ่งไปไหนอีกแล้วเนี่ย
โอ
โอ้ตายแล้วมันหลุดอาการร่อแร่ใหญ่เลยชายเกิลเร็วเร็วเร็ว
้ เดี๋ยวก็เดินได้เดี๋ยวก็เดินไม่ได้เดี๋ยวก็ช็อตเดี๋ยวก็ค้างโอ้ฉันว่ามันหนักแล้วนะอาการเนี่ย
โอ้ ใช่วันนี้ก็เริ่มงงแล้วเนี่ยสับสนสับสนแต่จะถึงแล้ว World Corporation น่ะไปไปไปเร็ว
อ๋อ เอาไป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 
อาจารย์ก็เออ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 บันนี่อืมอืมอืมไม่ค่อยโอเคแล้วบันนี่ไปเข้าห้องน้ำร้านลุงเนี่ยบันนี่ตามไป
อ่ะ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  เอ้า โอ้เธอสงสัยเมื่อกี้วิ่งเยอะไปหน่อยโอ้โอ้โอ้อาการหนักจริงๆสงสัยเมื่อกี้บันนี่วิ่งเยอะไปหน่อยน่ะมันเลยโอ้ออกหมดเลยเอางั้นเดี๋ยวฉันก็เอาไปเปลี่ยนเองก็ได้เออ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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้ตด อืม
เจ้า Yellow เฮ้ยส่งคืนส่งคืนส่งเคลมบริษัท World Company
โอ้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 ยหลังดอกหลังดอก <coughs> ให้ตายเถอะอันนี้
โอ้เอ๊ะ
อ่าว่ายังไงคุณหนู โอ้มาต้อนรับเองเลยในวันนี้เนี่ย
โอ้ด็อกเตอร์อันนี้บริษัท World Company ของด็อกเตอร์ถูกหรือเปล่าตัวนี้มาจากบริษัทด็อกเตอร์ใช่ไหมน่ะ
อ๋อใช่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 มันเป็นอะไรเหรอ
เออก็ใช่ก็ สั่งมันมาแล้วก็เพิ่งได้ของวันนี้แล้วก็มันก็เหมือนจะพังตั้งแต่วันแรกเลยนะด็อกเตอร์
มันพังเหรออันเดฉันว่าไม่น่าจะพังนะแล้วเธอต้องการยังไงจะเอายังไงกับตัวนี้เนี่ยหืม
โอ้ยถ้าพังแบบนี้ก็ต้องเคลมสิอย่ามาโกงกันนะเอาของเสียมาให้ชายเกิลแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้ให้ตายจะอยู่ อ่ะเคลมเคลมก็เคลมมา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  เอ้ยตายละลูกค้ามาเคลมบ่อยจังเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเออ ไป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  ซ่อมให้ได้ไหมไม่เคลมอะซ่อมอย่างเดียวอะ
เอาตัวใหม่ฉันก็จะเอาตัวใหม่เท่านั้น
โอ้แย่เลยเอาตัวใหม่เท่านั้นด้วยโอ้ มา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 อืมเข้าไม่ได้ฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทิ้งก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้วางไว้ตรงนี้แหละถ้าจะเอาตัวใหม่อ่ะเดี๋ยวฉันไปเอามาให้หลังร้าน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เออ เป็นไปตามแผน ดีนะที่ฉันเอาตัว แย่แย่เสียเสียพังไปตัวนั้นมันไม่จัดการใครเลย แผนของฉันคือจัดการบันนี่กับชายเกิลแต่ว่าอืมดีแล้วแหละที่ว่าเขาเอามาเปลี่ยนเองอะฉันจะได้เอาตัวนี้ไปแลกเปลี่ยนคาเขา ถ้างั้นเดี๋ยวเอาไปรับหน้าก่อนแล้วกัน ให้เจ้าตัวนี้เดินตามมาอ่ะตามมาเจ้า Yellow Blue
เอ๊ะทำไมนานจังเลยน่ะด็อกเตอร์ไปเปลี่ยนถึงไหนเนี่ยบริษัทก็อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ
เออเอออืมตัวใหม่มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืม เดี๋ยวขอ test ให้มันกระโดดลอยก่อนน่าเห็นป่ะ
โอ้
อ่ากว่าจะลงเนี่ยนานมากเลยเห็นป่ะ ตัวนี้เจ๋งไหม
เจ๋งแฮะเพราะว่ามันมีลูกโป่งใช่ไหมคะด็อกเตอร์
ใช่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 อ่าอ่าตัวนี้ตัวนี้ให้เธอไปเลย
โอ้เจ๋ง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  ว้าว ไอ้ฉันก็เอาตัวนี้แหละดูเดินได้ด้วยน่ะ
อ่าตัวนี้ไม่พังแล้วส่วนตัวนี้พังเดี๋ยวฉันขอเอาไปเก็บซ่อมนะ
โอเคเลยค่ะ
โอเคไหมใจเกิล
งั้นฉันก็ยกกลับบ้านแล้วนะ
อ่ายกกลับไปเลยเดี๋ยวฉันก็จะเอาตัวนี้กลับไป ซ่อม พอใจแล้วนะคุณลูกค้านะ
พอใจแล้วขอบคุณค่ะ
ดีมากดีมากดีมากไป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 กลับบ้านไปจ้าเด็กน้อย
เอ๊ะเจ้า Yellow
<laughs> เป็นไปตามแผนของฉัน
ไปดีกว่าไปกันดีกว่าเอาไปโชว์บันนี่ว่าเราได้มาแล้วเรารักษาสิทธิ์ของเราในการเอาตัวเก่าที่พังไปเคลม ตึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน้
โอ ย
ปึ๊บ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 
ในที่สุดก็อึเสร็จ อ้าวไทเกิลเธอถือไปถือมาทำไมเนี่ย
เอาที่เป็นตัวใหม่บันนี่ตัวใหม่เอี่ยมอ่องเลยแกะกล่องเลยด็อกเตอร์เอาออกมาให้
ตัวไม่แกะกล่องเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกไหนลองเคาะดูที่สวิตช์มันอยู่ตรงไหนเหรอ ดิดิ
สวิตช์อยู่ข้างหลังบันนี่
อ๋อ อยู่ข้างหลังนะไปดูสวิตช์สิ อืม มีแต่ลูกโป่งไม่เห็นมีสวิตช์เลยแฮะ
เย้
เอย
ยโอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะ
เออไทเกิลใช้เราเป็นแผนของด็อกเตอร์แล้วแหละ
เอ๊ะนั่นน่ะสิ